สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมเปี้ยนฟอร์ดนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger X Plus คันนี้กันนะครับผม คันนี้สีแดงนะครับผมแคปเกียร์ธรรมดานะครับผม ราคาอยู่ที่ 663,000 บาทนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ ปี 2020 นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับผม เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผม ชุดกันชนหน้านะครับผมคันนี้เปลี่ยนเป็นชุดกันชนหน้า F150 Raptor นะครับผมนี่นะครับ กระจังหน้านะครับผมจะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับผม นี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับผมสีดำนะครับผมขอบแดงนี่นะครับ แล้วก็ไฟ LED นะครับผม3ขีดยาวๆนะครับผมนี่ ถัดมาก็จะเป็นไฟรูปตัว C นะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับนี่ครับ กันชนด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นสีดำด้านตัดสีเงินนะครับผมนี่ครับผมดูสวยลงตัวเลยครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นไฟมัดแตงนะครับผมตัวนี้ ทำเป็นไฟมัดแตงให้กับลูกค้านะครับผมก็จะมีไฟ daylight นะครับผมแล้วก็ครีบฉลาม3ขีดนี่นะครับผมแล้วก็มีวงแหวนนะครับนี่ครับผม แล้วก็จะมีครอบไฟหน้าด้วยนะครับผมสีดำด้านนะครับนี่ครับผม ด้านบนก็จะเป็นสกู๊ปฟิกนะครับผมรูปแรดนะครับผมสีแดงตัดสีดำด้านนะครับผมเช่นเคยครับ เพื่อให้เข้ากัน match กันครับผม นี่ครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับผม6นิ้วนะครับแบบ มีหมุดนะครับผมก็คือมากับเซ็ต F150 Raptor คันนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นแม็กยาชิขอบ16นะครับผมสีดำมาพร้อมกับยาง Maxxis Bighorn นะครับผม764นี่ครับผม สติกเกอร์นะครับผมลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับผม รูปสิงโตนะครับ น่าจะสิงโตนะครับผมแล้วแต่คนจะดูครับว่าเป็นเสือหรือสิงโตครับ นี่นะครับ ราวหลังคานะครับผมสีดำด้านนะครับผมมาพร้อมกับกันศาสตร์4ชิ้นแคป4ชิ้นนี่นะครับ แล้วก็กันรอยเบ้ามือเปิดนะครับผมเช่นเคยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะครับผม นี่ ด้านบนก็จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับผม6ขานะครับนี่ครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะครับผมสีดำด้านนะครับผม แล้วก็กันรอยเบ้ามือเปิดแล้วก็ปลายดาบนะครับผมนี่ แล้วก็สติกเกอร์สากลด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะติดสติกเกอร์ด้านหลังด้วยนะครับ Ranger นะครับผมตัวนี้จะเป็นฟอนต์เหมือนสติกเกอร์แท้เลยครับผม นี่ กันชนด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นกันชนเหล็กนะครับ กันชนเหล็กนะครับผมของ Outlander นะครับ ห่วงลากจูงสีแดงนะครับผมนี่ครับ แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างครับผม ภายใน XL Plus นะครับผมเบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับผมอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะครับผม เป็นหนังสีดำนะครับผมเดินด้ายสีแดงนะครับผมแล้วก็จะมีตัดสีแดงนิดหน่อยครับผมนี่ครับ นี่ แล้วก็จะมีจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับผม ก็จะมีกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็คือฟิล์มเพิ่งติดนะครับยังไม่ติดกล้องนะครับ เดี๋ยวฟิล์มเด้งนะครับผม ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะออก Ford Ranger หรือว่า Ford Everest นะครับผมทุกรุ่นเลยนะครับ โทรมาสอบถามแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรและ ID Line ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ